พบกันเช่นเคยกับช่วงย้อนรอยมวยปล้ำมันๆในอดีต โดยเราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีกครั้ง ย้อนกลับไปปี 2008 ช่วงนั้นใกล้จะถึงศึก WrestleMania ครั้งที่ 24 หนึ่งในคู่สำคัญของ WrestleMania ในครั้งนั้น ก็คือแมตช์ที่เดิมพันอาชีพของสุดยอดตำนานแชมป์ผู้ยิ่งใหญ่อย่าง Ric Flair ซึ่งเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นจาก Ric Flair ที่อยากมีแมตช์ใน WrestleMania แต่ทางด้านประธานของสมาคม WWE ก็ตกลงให้ Ric Flair ปล้ำแต่มีข้อแม้ว่าหาก Ric Flair แพ้อาชีพการเป็นนักมวยปล้ำก็จะจบลงตรงนี้ทันที Ric Flair ตอบรับข้อตกลงนี้ และได้ขอท้าเจอกับ Shawn Michaels ด้านของ Shawn Michaels เมื่อได้ทราบเรื่องก็ไม่อยากจะสู้ด้วย เพราะว่า Ric Flair คือนักมวยปล้ำที่ตนเคารพมาโดยตลอด หาก Ric Flair แพ้ ชอนจะเป็นตราบาปไปอีกนาน Ric Flair ไม่สนใจสิ่งนั้น พยายามเตือนสติของ Shawn Michaels ว่าต้องสู้ให้ถึงที่สุด สู้ด้วยเกียรติทั้งหมดที่มี แม้ว่า Ric Flair จะแพ้หรือไม่ก็จะยอมรับในผลนั้น ชอนเมื่อได้ฟังแบบนั้น จึงตอบรับคำท้านี้ด้วยความเต็มใจ พบกับแมตช์แห่งเกียรติยศที่เป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการมวยปล้ำแมตช์ที่ต้องเดิมพันอาชีพของตำนานผู้ยิ่งใหญ่ เนเจอร์บอย Ric Flair ที่ต้องมาเจอกับ Shawn Michaels ในศึก WrestleMania ครั้งที่ 24 เปิดตัวมาก่อนกับสุดยอดนักมวยปล้ำ Shawn Michaels คุกเข่าพร่ำพรรณนาพร้อมพลุไฟเสียงดังสนั่นแมตช์นี้ต้องมาเจอกับตำนานนักมวยปล้ำหนึ่งในไอดอลของตัวเอง ชอนต้องมาสู้กับคนที่รักและเคารพเรียกได้ว่าไม่มีทางเลือกจริงๆและต้องมาดูกันว่าจุดจบของการต่อสู้ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร และเปิดตัวตามมาด้วยชุดที่งดงามบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่เขาก็คือตำนานนักมวยปล้ำอดีตแชมป์โลก 16 สมัย Ric Flair เดินออกมาพร้อมกับจุดพลุอย่างยิ่งใหญ่งดงามไร้ที่ติสมกับเป็นนักมวยปล้ำผู้เป็นตำนานมาดูกันว่าแมตช์นี้จะเป็นการจบอาชีพนักมวยปล้ำของ Ric Flair ที่มีมาอย่างยาวนานที่มากถึง 35 ปีหรือไม่เพราะหาก Ric Flair แพ้จะต้องเลิกปล้ำไปตลอดชีวิต เปิดมาถึง Shawn Michaels ขอจับไม้จับมือแสดงความเคารพแต่ Ric Flair ก็ยียวนกวนประสาทไม่ยอมจับพร้อมเยาะเย้ยอีกถ้าเป็นรูปผมพร้อมร้องวู้เรียกว่าเป็นสิ่งเท่าที่ทั้งเก๋าและลีลากวนบาทาเหลือร้ายจริงๆทั้งสองเข้าปะทะกันไม่ทันไร Shawn Michaels เอาไหล่กระแทก Ric Flair ล้มทั้งยืนดูเหมือนว่าคุณปู่จะมีเครื่องกระช็อตนี้
โอ้ดีเหมือนกันไม่ต้องไว้หน้ากันแล้วแบบนี้น่ะสนุกดี
ทั้งสองเข้าปะทะกันอีกครั้ง side headlock ต่อด้วย back hammerlock บิดกันไปมาฝีมือดีกันทั้งคู่ไม่น้อยหน้ากันเลยจังหวะนี้ Shawn Michaels เสริมแรงมาเจอคุณปู่ Ric Flair จับทุ่มข้าสะโพกลงไปนอนกองกับพื้น Shawn Michaels หลันแอนแต่ปู่ Ric Flair ยียวนไม่หยุดพร้อมตะโกนร้องวู้
ดูไว้นะหลานๆของจริงมันต้องแบบปู่นี่
ทั้งสองเข้าปะทะกันอีกครั้ง ดันกันไปดันกันมาดันจนติดมุม กรรมการเลยเข้ามาแยก แยกกันก่อนนะแยกกันก่อน มีที่ต่างเยอะแยะทำไมต้องมาจุกที่มุมนี่ Shawn Michaels คิดในใจ ตาเฒ่าคนนี้ตื้อไม่เลิกจริงๆ ว่าแล้วชอนก็ชิงผลักอกพร้อมบอกให้ไสหัวไป ปู่ริกโต้คืนทันที
เอ็งตั้งใจสู้หน่อยสิเว้ยไม่ต้องทำเป็นอ้อมมือข้าหรอก
Shawn Michaels ไม่พูดเยอะ แต่มือไวตบหน้าปู่ริกฉาดเข้าให้ เสียงดังชัดไม่มีเพี้ยน Ric Flair ถูกตบหน้าถึงกับหน้าชา
เมื่อกี้พูดเพลินไปหน่อยเก็บลิ้นไม่ทัน
โดนตบขณะกำลังพูดอยู่ก็เรียบร้อยครับ ปากแตก ปู่ริกเริ่มโมโห เดินเข้ามาหา Shawn Michaels ผลักหลังติดมุมต่อได้ตบหน้าอกสับไปอย่างแรง เสียงดังฟังชัดบ่งบอกถึงความเจ็บแสบแทบกระอัก Shawn Michaels ขอสู้คืนบ้างแลกกันตบแลกกันต่อยคนละทีสองที อย่างเมามันเผ็ดแสบแทบดิ้นขยี้ใจ Shawn Michaels จับ Ric Flair เหวี่ยงรอจะเสยแต่ปู่รู้ทันเตะ Shawn Michaels กระเด็น ต่อด้วยฟันศอกแล้วก็ทิ้งเข่าเมามันมาก ดูเหมือนศึกนี้ปู่ริกจะทุ่มตัวสุดๆ ไม่กลัวเจ็บอะไรเลย และจังหวะนี้ Shawn Michaels ก็อยู่ไม่นิ่งซนเหมือนลิงขึ้นเชือกเส้นที่ 3 หวังจะโชว์ท่าสวยแต่ปู่ริกตามมาจับเหวี่ยงลงมา หลังของชอนฟาดพื้นลงไปถึงกับร้องด้วยความเจ็บปวด
โอ้ท่านี้ผมไม่ถนัด
ทางด้าน Ric Flair
ของจริงต้องเป็นแบบนี้ เดี๋ยวดูปู่จะทำให้เด็กมันดู
ไม่รอช้า Ric Flair ขึ้นเชือกเส้นที่ 3ว่าแล้วก็กระโดดลงมาขวางลำตัวอาศัย Shawn Michaels กรรมการขอนับแต่ยังได้แค่2 Ric Flair พยายามใส่ figure four แต่ถูก Shawn Michaels ถีบ Ric Flair กระเด็นตกเวที Ric Flair อยู่ข้างล่างเวที Shawn Michaels อยู่ด้านบน ขอเสริมแรงสไลด์ตัวถีบปู่ริกล้มทั้งยืน แต่ก็ยังลุกขึ้นมาได้ Shawn Michaels เห็นแบบนี้เลยสปริงตัวตีลังกาหลังโชว์ท่าสวยหวังจะอัด Ric Flair แต่ปู่ดันหลบได้ท้องของ Shawn Michaels เลยไปฟาดกับโต๊ะผู้บรรยายอย่างแรง โต๊ะพังยับทันทีงานนี้มีจุก ชอนใช้มือกุมท้องด้วยความเจ็บปวด
ใครก็ได้ช่วยผมที
Ric Flair ขึ้นไปบนเวทีแล้ว ส่วนชอนนอนเจ็บอยู่ข้างล่าง แล้วก็นานเกินไปจนกรรมการต้องนับ หากขึ้นไม่ทันจะถูกปรับแพ้ทันที แต่กรรมการก็นับได้แค่ 8 Shawn Michaels ตะเกียกตะกายขึ้นมาได้ทัน โอกาสดีแบบนี้ปู่ริกไม่รอช้าขอกระทืบชอนต่อทันที Ric Flair ได้ทีเล่นงานชอนอย่างต่อเนื่อง พร้อมโชว์ท่าเด็ดจับ Shawn Michaels ยกตัวตั้งฉากค้างเอาไว้ด้วยความแข็งแรงใช้ท่า vertical suplex เวทีสั่นสะเทือนไปหมด ปู่ริกจับกดทันทีแต่ก็ยังได้แค่ 2 เลยขอลองจับกดอีกทีเผื่อฟลุก แต่ก็ยังได้แค่ 2 เหมือนเดิม Ric Flair ตอนนั้นในวัย 60 แต่สภาพร่างกายก็ยังแข็งแรงมาก ตอนนี้ Shawn Michaels เริ่มสู้ได้อีกครั้ง พยายามโต้คืน ตบ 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 Ric Flair ลากคอเหวี่ยงชอน จับลากคอเหวี่ยงชอนมาเด้งเชือก ชอนเด้งขึ้นมาจับ Ric Flair มาหักคอ ต่อด้วยจับปู่เสยตกเวทียังไม่ห่างสังขารคนชรา บอกรัฐบาลแจกเบี้ยให้ด้วยเดือนละ600 Shawn Michaels ไม่ทนแล้วขอปีนขึ้นยอดเสาตีลังกาท่ายังสวยอัดใส่ Ric Flair งานนี้ไม่พลาดได้แต่หวาดเสียวสาวๆข้างเวทีร้องวีดไว้หนูไม่กล้ามองหนูไม่กล้ามอง ทั้งสองได้นอนสิ้นสภาพก่อนที่จะค่อยๆตะเกียกตะกายขึ้นไปบนเวทีพร้อมกระทืบกันต่อ ผลัดกันตบหน้าอกเสียงดังปวดแสบแบบต้องเรียกหายาหม่องตราถ้วยทอง Shawn Michaels ฟันศอกใส่ Ric Flair ต่อด้วยจับทำหมันแห้ง Atomic Drop โดนเข้าไปอัณฑะถึงกับปวดระบมระดมทุกข์ได้แต่แนะนำจุดนี้ไม่ควรทายาหม่อง Shawn Michaels จับปู่ริกมา slam ลงไป ชอนขึ้นเชือกปีนยอดเสามาแล้วกระโดดลงมาใส่ศอกบินลงมาอัดใส่ Ric Flair ไปเต็มๆโดนไปแบบนี้ถึงขั้นแย่แน่ๆเพราะหลบไม่ได้ Shawn Michaels เข้ามุมพร้อมกระทืบเท้าสตาร์ทเครื่องเตรียมเผด็จศึกด้วยท่าไม้ตายแต่ก็ไม่วายพาใจอ่อนดันเบรกกลางเวทีเอาเลยได้ที Ric Flair จับรวบขาชอนล้มทั้งยืนปู่ริกไม่สนจับหักขาใส่ท่าไม้ตาย figure four อย่างเลือดเย็น Shawn Michaels ถึงกับดิ้นพลาดพลาดเห็นเห็นพลาดเห็นเห็นแฟนๆฮือฮาบอก Shawn Michaels พลาดแล้วพี่แต่โชคยังดีที่แก้ท่าได้รอดอย่างหวุดหวิดชอนพลิกกลับมาสู้กันต่อการต่อสู้ดำเนินมาอย่างดุเดือดเมามันไม่ต้องพัก Ric Flair จับใส่ท่าไม้ตายอีกครั้ง Shawn Michaels โดนเข้าไปถึงกับเจ็บปวดรวดร้าวพาเศร้าใจเพราะคุณปู่ไม่ใยดี Shawn Michaels จะตบพื้นยอมแพ้หรือไม่ได้แต่ดิ้นพล่านเรียกหาเชือกแต่เอื้อมไม่ถึงกว่าจะรอดมาได้บอกได้คำเดียวว่าสุดขาดใจแทบสิ้นชีวาแมตช์นี้ Ric Flair ทุ่มตัวสุดๆแต่ทว่าเผลอเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเจอ Shawn Michaels เตะปากด้วยท่าไม้ตายปู่ริกหายวับดับวูบคาบาทาได้แต่นอนพังงาบหายใจโรยริน Shawn Michaels จับกดแต่ก็ยังได้แค่2เฉียดฉิวนิดเดียวเกือบสิ้นแล้วเชียว Shawn Michaels เข้ามุมเตรียมใส่ท่าไม้ตายอีกครั้งแต่ปู่ริกก็ยังนอนมึนลุกไม่ขึ้นจากการโดนเตะเต็มปลายคางแต่ด้วยความเจ้าเล่ห์ของ Ric Flair เจ้าตัวใช้มุมบังสายตาของกรรมการปู่ริกเห็นจังหวะดีจึงรีบดีดลูกหลังเตะใส่ชอนน้อย Shawn Michaels ถึงกับจุกหน้าตาซีดเลยจังหวะนี้ล้มทั้งยืน Ric Flair ค่อยๆคลานมากดแต่ก็ยังได้แค่2และก็เผลออีกแล้วสิ่งเท่าโดนท่าไม้ตายของตัวเองย้อนกลับมาเล่นงาน Ric Flair ดิ้นพล่านร้องด้วยความเจ็บปวดแต่โชคดีที่ Ric Flair มีความเจ้าเล่ห์จึงรอดมาได้ตอนนี้ปู่ริกพร้อมแลกตบหน้าอกกับ Shawn Michaels แต่ดันพลาดอีกแล้วตบเพลินไปหน่อยเจอ Shawn Michaels ใส่ท่าไม้ตายเตะเข้าไปเต็มปลายคางอีกครั้งทั้งยืนดับคาที่ฟันดีละทีนี้ Shawn Michaels พยายามลุกขึ้นยืนเตรียมเผด็จศึกตั้งท่ากระทืบเท้ารอแล้วบอกให้ Ric Flair ลุกขึ้นมาแต่เอาเข้าจริงนั้นตนก็ไม่อยากทำเพราะหากทำไปนั่นก็หมายถึงการจบอาชีพนักมวยปล้ำของชายคนหนึ่งที่ตนเคารพรักจิตใจของ Shawn Michaels รู้สึกไม่อยากทำแต่ด้วยหน้าที่จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ฝืนใจทำด้วยน้ำตาลูกผู้ชาย Ric Flair คุกเข่ากวักมือเรียกบอกให้เอาเลยจัดการให้มันจบๆไปทำหน้าที่ของนายให้ดีเถอะไอ้น้องชาย Ric Flair ร้องไห้น้ำตาไหลรินรับรู้ถึงจุดจบของตัวเองและพร้อมที่จะยอมรับชะตา Shawn Michaels ตัดสินใจด้วยน้ำตาพร้อมกล่าวว่า ผมขอโทษ ผมรักคุณ และฝืนใจสุดชีวิตจัดการ Sweet Chin Music เตะไปเต็มปลายคางของ Ric Flair ชอนจับกด 1 2 และ 3 มันจบลงแล้วกับอาชีพนักมวยปล้ำของชายคนนี้ที่มีมาอย่างยาวนานกว่า 35 ปี ชายที่ชื่อว่า Ric Flair หลังจากสิ้นเสียงนับ 3 Shawn Michaels ถึงกับร้องไห้กอด Ric Flair พร้อมจูบหน้าผากแสดงความรักและเคารพต่อสุดยอดตำนานนักมวยปล้ำผู้ยิ่งใหญ่ Ric Flair ได้อำลาแฟนๆอย่างสุดซึ้งในศึก WrestleMania ครั้งที่ 24 35 ปีแห่งตำนาน ขอบคุณ Ric Flair ขอบคุณที่มอบความสุข มอบความบันเทิงให้กับแฟนๆมวยปล้ำมาอย่างยาวนานที่มากกว่า 3 ทศวรรษ ทางเราจะดีใจเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากการนำเสนอแมตช์มวยปล้ำของเรา สามารถทำให้ผู้ชมที่ไม่เคยดูมวยปล้ำมาก่อน หรือไม่ได้ดูมวยปล้ำมานาน ได้กลับมาสนใจและชื่นชอบในการดูมวยปล้ำอีกครั้ง แมตช์มวยปล้ำมันๆตอนหน้าจะเป็นแมตช์อะไรนั้น อย่าลืมกดติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดแมตช์มันๆแบบนี้อีกสำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ